นกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส พวกเราเบิกบานรีบมาเร็วไว ยิ้มรับวันใหม่ ยิ้มให้แก่กัน ยิ้มยิ้ม ยิ้มให้กัน ยิ้มยิ้ม ยิ้มให้กัน เธอและฉันยิ้มให้กัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแตงกวาก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องใหม่ เรื่องเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้า เอ๊ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องประสาทสัมผัสทั้งห้า เดี๋ยวเรามาทบทวนอวัยวะในร่างกายของเราก่อน เดี๋ยวคุณครูบอกให้เด็กๆจับอะไร เด็กๆจับตรงนั้นโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะอ่ะสิ่งแรกไหนจับผมซิผมอยู่ไหน อ่า ต่อมาตา
ตาไว้ดูกระจก
อ่า ตาไว้ดูกระจก คิ้ว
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 คิ้วเอาไว้หน้า
<laughs> จมูก
ไว้ตรงเกะ
หู
ไว้ไว้ฟัง
อ่า ปาก อ่า ลิ้น ลิ้น ลิ้นอยู่ไหน อ่า แล้วอันนี้อะไรเอ่ย มือ ต่อจากมือคืออะไรคะ แขน และอันนี้อะไรคะ อ่ะเข่า อันนี้เข่า แล้วต่อจากเข่าคืออะไรคะ อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ย ขา แล้วขาแล้วอะไรต่อคะ เท้า เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะต่อมา คุณครูแตงกวานะคะ จะเปิดเพลงให้เด็กๆได้แดนกัน อยากแดนไหมคะ อยากเต้นไหมคะ อ่ะอยากเต้นเด็กๆ stand up ยืนขึ้นค่ะ ลุกขึ้นยืนเร็ว ทำท่าพร้อม ทำท่ายังไงคะ จับอะไรเอ่ย จับอะไรคะ จับคิ้ว จับอะไรเนี่ยเนี่ยจับอะไร อ่าจับเอว พร้อมไหมเอ่ย หนึ่ง สอง สาม อ่ะโยกเอว โยกเอวแรงๆ รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจังเลย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดูเก๊ขาเข้าที่ค่ะลูก สิ่งของก็ต้องลองทำสองมือขยับไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าหนูภูมิเต้นด้วยนะน้องภูมิ เท้าเก็บเท้าแล้ว ตาลิ้นจมูก แตะเก็บ อ้าวโยกเอวโยกเอวเก๊ขาเก๊ลุกขึ้นแล้ว เก๊ลุกขึ้นแล้ว เก๊ลุกขึ้นแล้วเอ็ม เก๊ลุกขึ้นแล้วเก๊แล้ว รู้รสต้องชิมด้วยลิ้นจมูกดมกลิ่นชื่นใจจังเลย หูแกะ จังเลย หู หายไปไหนเอ่ยเจ๊เอ็มขา สิ่งของต้องลองทำสองมือขยับให้เราได้รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตาลิ้นจมูก หูมือคลำมือคลำ ยกเอวยกเอวยกเอว ยกเอวค่ะเอ็มยกเอวยกเอว ตบมือให้ตัวเองหน่อย นั่งลงค่ะเชิญนั่งลงแล้ว อ่ะเก็บขาเก็บขายังไงคะ เก็บขาหรือยังเอ่ย
ไม่
อ่าเก็บแล้วนะคะเมื่อกี้เราเต้นในเพลงฟุกครับเพลงอะไรเอ่ย
แก
อ่า
คือแก
ไม่ใช่รถซื้อแกงสัมผัสทั้งห้า อ่าเดี๋ยวสัมผัสทั้งห้าเรามาดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างอันแรกอะไรคะ ตาตาเรามีไว้ทำอะไรคะ อ๋อไว้ดูตาเรามีไว้ดูคุณครูแตงกวาก็มีของมาให้เด็กๆดู อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ลูกบอล
อ่าลูกบอลชิ้นแรกลูกบอลสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง ชิ้นที่สอง
สีเขียว
สีอะไรคะ สีเขียวเก่งมากๆเลยแล้วตาเรามีไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ดูไว้ดูสิ่งต่างๆไม่ใช่เพียงแค่กระจกต่อมาอะไรเอ่ย อันไหนลองแตะหูสิ หูมีไว้ทำอะไรคะ หูมีไว้ทำอะไรคะ อ้าวหูมีไว้ฟังเอาไว้ฟังเสียงของสิ่งต่างๆคุณครูแตงกวาก็มีเสียงสัตว์มาให้เด็กๆฟังด้วย เดี๋ยวถ้าใครตอบถูกนะจะมีรางวัลให้ด้วย อ้าวตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังเอามือแตะหูไว้ เอามือแตะหูไว้นะเสียงแรก
เสียงอะไรคือแดงเสียงหมา
เอาใหม่เอาใหม่
หมา
เสียงอะไรคะ
เสียงหมา
อ่าเสียงสุนัข อ่าใช่แล้วอ่ะเสียงต่อไป เสียงต่อไปนี่ฟังไหมคะ อ่าเสียงต่อไปเสียงอะไรเอ่ย น้อยเก็บขา น้องน้อยเก็บขา เสียงอะไรคะ อ่าเสียงหมู เสียงสุดท้ายแล้วนะเอามือแตะหูไว้เอามือแตะหูไว้ฟังดีๆฟังดีๆเสียงอะไรคะ อ่าเสียงแกะ น้องเพชร เพชรครับ เสียงแกะ อ่าเสียงแกะนั่นเองตกลงหูเรามีไว้ทำอะไรคะ
ไว้ฟังเหรอ
เอาไว้ฟังเสียงสัตว์ต่างๆไว้ฟังเสียงใครด้วยเนี่ย
ไว้ฟังเสียง
อ่าไว้ฟังเสียงคุณครูด้วยต่อมาอันต่อมาอะไรเอ่ย ไม่ใช่ข้างบนเนี่ยอะไรเอ่ย อ่าจมูกไหนแตะจมูกตัวเองสิ จมูกมีไว้ทำอะไร
ไว้
ไว้อะไรนะคะ
ไว้
ไว้ดมกลิ่นไหนดมตัวเองสิดมตัวเองสิ กลิ่นเป็นยังไงคะ กลิ่นเป็นยังไงคะ เอาใครเหม็นมาก หนูน้องมีอาบน้ำมาเปล่า
หนูอาบน้ำ
เอาอาบน้ำแล้วแสดงตัวเราเป็นยังไงคะ หอมไหนดมอีกทีนึงสิ กลิ่นตัวเป็นยังไงคะ หอมถ้ากลิ่นเหม็นมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็ไปฟัง
กลิ่นเหม็นมีกลิ่นอะไรบ้างเอ่ย
เอาไว้ไปฟัง
อ๋อกลิ่นถังขยะนั่นเอง
ขยะ
ใช่แล้วค่ะอะต่อมา ต่อมาอะไรเอ่ย มือมือเอาไว้ทำอะไรคะ
จับขนม
เอาไว้จับขนมไว้จับอะไรอีก
ไว้จับจับขนม
ไว้ทำงาน
ไว้ทำงาน
วันนี้คุณครูแตงกวาก็มีของมาให้เด็กๆสัมผัสด้วย ไหนใครนั่งเรียบร้อยสุดนะ มีใครเนาะ ไหนไหนไหนอ่ะน้องภูมิมาพี่ภูมิมาดีกว่าพี่ภูมิมาเร็วพี่ภูมิมาจับซิว่ามีอะไรอยู่ในกล่อง
สู้สู้พี่ภูสู้สู้
ต้องสู้ๆเลยอะเอม มันเป็นยังไงคะจับแล้วมันเป็นยังไงคะเป็นยังไงคะพูดเลยบอกเพื่อนๆจับแล้วมันเป็นยังไงคะ
แข็ง
แข็ง ปาใส่หัวเพื่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้โอ้พี่ภูมิเก่งมากเอาคนต่อมาคนต่อมาใครดีนะ
หนู หนู
เฮ้ยเอาเอาน้องพอเพียงดีกว่า พอเพียงมาแล้วพอเพียง เอาเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนน้องพอเพียงมาจับซิว่ามันเป็นยังไง
นิ่ง
มันยังไงคะบอกเพื่อนบอกเพื่อนดังๆอ่ะมันนิ่มมันแข็งไหมคะ
นิ่ง ไม่
มันไม่แข็งเลย ตบมือให้น้องพอเพียงหน่อย เชิญ
ต่อไป
เชิญนั่งค่ะ สุดท้ายแล้ว สิ่งสุดท้ายแล้วอันที่ห้าอะไรเอ่ย
ลิ้น ลิ้น
ไหนแลบลิ้นออกมาสิ อ่า ลิ้นเอาไว้ทำอะไรคะ
ไม่ลง
เอาไว้ชิมรสชาติ
ไม่กินรสชาติ
อ่ะพูดสิ ชิมรสชาติ
กินรสชาติ
ชิมรสชาติ เอ๊ะครูแตงก็มีของมาให้เด็กๆชิมด้วย อันนี้เป็นสิ่งเซอร์ไพรส์เลย ใครอยากชิมนะ ว้าว
ว้าว
เดี๋ยวคนแรกที่จะออกมา
น้องเก๋
ไม่ใช่เกดนั่งไม่สวยเลย
หนูนั่งสวยแล้ว
อ่ะเพราะน้องมีนก็ได้น้องมีนนั่งสวยแล้วน้องมีนมาแล้วน้องมีนมา
นั่งสวย
อ่ะน้องมีนน้องมีนเอียงทางนี้หน่อย
นั่งสวย
น้องมีนล้วงมือเข้าไปอ่ะหยิบขึ้นมาสิคะ ชิมเข้าไป อ้าวเข้าไปแล้ว
ลง
แล้วเดี๋ยวบอกเพื่อนว่ามันเป็นยังไง
หวาน
ยังเคี้ยวหรือยังลูก เป็นยังไงคะ
หวาน
หวานนะไหนหวานไหมเดี๋ยวเอาน้องน็อตมาอีกคนนึงสิน้องน็อตมาแล้วน้องน็อต
แล้วก็มาเลย
น็อตวันนี้ทำไมไม่ใส่ผ้ากันเปื้อน
โอ้
ชิมชิม
หวาน
เป็นไงคะ
หวาน
รสชาติเป็นยังไงคะ อืม รู้ไม่รู้รสสักที เดี๋ยวตอบก่อน ตอบก่อน น้องน็อตตอบก่อนค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ เค็มไหม
ชาติหวาน
เปรี้ยวไหม
หวาน
เป็นยังไง เป็นยังไงคะ
เปรี้ยว
หวานไหม
หวาน
อ่ะพูดก่อนหวาน
หวาน
หวาน น้อย
เผ็ด
อ่ะอันสุดท้าย อันนี้เหมือนกัน
หนู
ให้ใครออกมาดีนะ
หนู
หนู เอาคนแรก คนแรก อันนี้นี่นั่งสวยๆก่อน อันนี้นั่งสวยๆก่อนเอาเนปจูน
หนูนั่งสวย
เนปจูนออกมาเร็ว เนปจูนล้วงมือเข้าไป เนปจูน เนปจูนไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรลูก เนปจูนกินโชว์เพื่อน หันไปกินโชว์เพื่อนด้วย หันกินโชว์เพื่อนด้วย แล้วเคี้ยวด้วย
เปรี้ยว
ยัง ยัง เป็นยังไงคะ
หวาน
เป็นยังไงคะ โอเค โอเค เดี๋ยวคนต่อไป คนต่อไป คนต่อไป เอาพี่ฟุกกับพี่ฟุกมา พี่ฟุกมา พี่ฟุกมา อันนี้รสชาติแปลกๆหน่อย น้องตอบไม่ถูก อ่ะ พี่ฟุก พี่ฟุกลองชิม หันไปกินโชว์เพื่อนด้วย กัดกัดเลยกัดเลยเดี๋ยวมันรสชาติไม่ออกกัดเลย พี่ทามครับ รสชาติเป็นยังไงครับพี่ฟุ๊ก
อร่อย
รสชาติเป็นไงครับพี่ฟุ๊ก
อร่อย
พี่ฟุ๊กครับ
หวาน
รสชาติเป็นไงเอ่ย หวานไหม เป็นยังไงครับ เผ็ดไหม เค็มไหม เปรี้ยวไหม อ้าว
เยอะ
อ้าวพี่ฟุ๊กก็ยังไม่รู้รสพี่เพชรคะพี่เพชรนั่งดีๆค่ะพี่เพชรพี่เพชรนั่งดีๆแล้ว
แพ้ แพ้
อ่ะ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 น้องเอมน้องเอมมาชิมสิน้องเอมตายแล้ว ไม่มีใครตอบได้เลยว่ามันรสชาติยังไง น้องเอมน้องเอมเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ไม่อร่อยเลย
เคี้ยว
ไม่กิน ไม่
รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย ไม่อร่อย
พูดดังๆสิคะพูดดังๆ
อ
เปรี้ยวอ่ะรสรสชาติเปรี้ยววันนี้ไหนน้องเกดมาชิมอีกคนนึงสิ
ร่อย
ไหน
อืม
เกดอร่อยอย่างเดียวเลยเกด
หนึ่ง
พี่ทามนั่งตัวตรงตรง
หนึ่ง
พี่ทามนั่งตัวตรงตรงเป็นยังไงคะ
หนึ่ง หนึ่ง รสชาติอร่อย
ไม่เอาอร่อยเปรี้ยวไหม
มาก ไม่เปรี้ยว
หวานไหม
หวาน
หวานด้วยโอ้โหแสดงว่ามันเป็นหลายรส อ้าวไข่ต้ม
กระต้ม
ไข่ดาว
เป็นเนื้อ
ไข่เจียว อร่อยจริงเชียวไข่เจียวไข่ดาว ทุกวันกินไข่ตอนเช้าไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไข่เจียว ถามครับถามนั่งดีๆครับ อ่ะ อันนี้รสชาติเป็นยังไงคะที่ล่าสุดให้ชิมไป รสชาติเป็นยังไงคะน้องเอม เปรี้ยวอันนี้นะรสชาติเปรี้ยวนะคะเด็กๆขา
แต่ เรา หวานที่ผมได้นะไม่เปรี้ยว
อ่า
เปรี้ยว อยู่เข้ามะนาวอยู่ที่ตรงตรงเลย
เดี๋ยวเราจะมา เล่นเกม กัน
เกม
เพื่อทดสอบดูว่าเด็กๆจะตอบถูกไหมว่าสิ่งที่เด็กๆหยิบขึ้นมา มันอยู่ในสัมผัสด้านใด สัมผัสด้านแรกเป็นอะไรคะ
ตา
ตา สัมผัสด้านที่สองคืออะไรคะ
หนู
หู สัมผัสด้านที่สามคืออะไรคะจมูก
จ
อันที่สี่อะไรคะ
มือ
มือ อันที่ห้าอะไรเอ่ย
ลิ้น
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 คนแรกเนี่ยนั่งสวย
หน้าสวย
ๆอ่ะสวยแล้วสวยแล้ว
อาจจะเล่น เกม หนูเล่นเกม
เอาคนแรกเลย
ไม่เล่นเกม
คนแรกเลย คนแรกที่ไม่ใช่น้องเกดแน่ๆ
หนูเล่นเกม
น้องเกดนั่งไม่สวยค่ะ
หนูนั่งสวยหนูนั่งสวย
เอามือแตะไหล่ จับหู ชูมือขึ้น แตะผม แตะไหล่ เอามือกอดอก พี่เพชรก็ไม่ เอาคนแรกน้องทาม น้องเกดไม่เก็บขาไม่ได้ออกมาหรอกนะ น้องทามมาเร็ว น้องทามมาล้วงหน่อยเร็วน้องทาม เอ็นน่ะยิ้มหล่อชูให้เพื่อนดูด้วยนะ
แข็ง แข็ง
พี่เพชรน้องเกรซ อะไรครับ
กระจก
กระจก อ่ากระจก แล้วเอากระจกไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้กระจกไว้ตรงนี้
ไว้ตรงนี้เขาเอาไว้ทำอะไรกระจก
ไว้ไว้ตาดู
เออเอาไว้ให้ตาดู อ่ะกระจกอยู่ตรงไหนนะน้องทาม
เมื่อกี้ที่เราแตะมือแหลกเนี่ย
อ่ะตบมือให้น้องทามหน่อย
เจ็บมาก
ใครไม่เก็บเท้าจะไม่ได้ออกมานะ
หนูเท้าแล้ว
อ่ะคนต่อมา
หนูติดแล้วก็เท
พอเพียงมาเร็วพอเพียง
เนี่ย
พอเพียงมาเร็ว
เจอเจอเจอ จะไม่ที
อะไรคะ บอกเพื่อน อะไรคะ
ถ่ายรูป
อ่ะรูป แล้วเอาอะไรไว้ดูรูปคะ
ตา
เอาอะไรคะ
ตา
อ่ะเอาตาไว้ดูรูปอ่ะพอเพียงติดรูปภาพอยู่ตรงไหนนะ
รูป ถ้าอยู่ตรงนี้
ตรงไหนนะ
ตรงนี้ครับ
อ่ะตบมือให้พอเพียงหน่อ
เย้
ย เก่งมากค่ะ อ่ะคนต่อมา กัปตันมาเร็วกัปตัน
ที่ตาตาตาไม่
อ่ะโชว์ให้เพื่อนดู
ที่ตาให้
อะไรครับ นี่ดูก่อน อะไรเอ่ย
เกลือ
โนไม่ใช่เกลือตรงข้ามกับเกลือเขาเรียกว่าอะไรน้ำอะไร
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตา
น้ำตาลรสชาติเป็นยังไง
ล เปรี้ยวเปรี้ยว
โอ้น้ำตาลเปรี้ยวเหรอ
หวาน
น้ำตาลเป็นยังไงคะ
หวา
หวา
น
น น้ำตาลหวานนะเอาไปติดแล้วน้ำตาลอยู่ตรงไหน น้ำตาลอยู่ตรงไหนกับตาลโอเค ติดเลยครับเอาตบมือให้พี่กับตาลหน่อ
เย้
ย พี่เพชรนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงไหมคะ อ้าวตรงไหมคะ
ตรงค่ะ
ตรงไหมคะ
ตรงค่ะ
ตรงค่ะ ใครไม่นั่งตัวตรงๆ คุณครูแตงกวาไม่ให้ออกมานะ
ตรง
พี่ฟุกนั่งตัวตรงๆก่อน เนปจูนออกมาเร็ว เนป จูน วายสงสัยวันนี้พี่เกดไม่ได้ออกหรอกเนี่ย
ดู ลูกตาค่ะ
บอกเพื่อนบอกเพื่อนบอกเพื่อน
ดูจิ๊บจิ๊บ
อะไรคะ
จิ๊บจิ๊บ
ยาดม ยาดม
ยาดม
เราใช้อะไรดมยาดมคะ
จมู
จมู
กหอม
กตบมือให้เนปจูนหน่อย ยาดมใส่ตรงไหนคะ
แต่ตอนนี้
อ่าตบมือให้น้องเนปจูนหน่อย พี่เพชรคะพี่เพชร พี่เพชรยืนขึ้นเลย พี่เพชรยืนขึ้น พี่เพชรยืนขึ้นค่ะ
ตั้งแต่มือแล้ว
ขอแป๊บหนึ่งนะคะ พี่เพชรยืนขึ้น เพชรยืนพี่ฟุกกับพี่ คนต่อมาน้องมีนน้องมีนออกมาแล้ว น้องมีนออกมา
อืม
ถามต้องถาม
อะไรที่
อะไรคะ
อุ้ย
อะไรคะ
แป้ง แป้ง
อะไรคะ
แป้ง
เกลือ
แป้ง
เกลือมีรสชาติเป็นยังไงคะ
ไม่ใช่เกลือ
โน้ เกลือไม่เปรี้ยว เกลือเป็นยังไงคะ
อะไรหวานเกลือเปรี้ยว
โน้ เกลือไม่หวาน เกลือเป็นยังไงคะ
เกลือ
คะ
เกลืออร่อย เกลืออร่อย
เกลือเป็นยังไงคะ
เกลืออร่อย เกลือ
เกลือมีรสชาติเป็นยังไงคะ
นั่นอร่อย
มีรสชาติเค็ม
เค็ม
อ่า เค็ม เกลือติดตรงไหนนะ
แผล
เอะสงสัยมีคนอยากกอดอกแบบพี่ แบบพี่เพชร มีคนอยากกอดอกแบบพี่เพชรแน่เลย น้องทามยืน น้องทามยืนค่ะ ทามยืนค่ะ น้องทามยืนค่ะ กอดอกไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ฟุ๊กเป็นคนอ่ะตบมือให้พี่มีหน่อย
โอ้เจ็บมือ
อ่า ต่อมา คนต่อมาที่เรียบร้อย คนต่อมา
ไม่ขอคอไปเลย คนละคนคนละหนึ่ง
อ่ะพี่ภู
เจ๊
มิ พี่ภูมิ พี่ภูมิหยิบขึ้นมาหนึ่งรูป นี่เนเน่ อ่า รูปอะไรเอ่ย อ่า โชว์ให้เพื่อนดูก่อน รูปอะไรคะ น้ำอะไร
ขอ
น้ำหอม น้ำหอมกลิ่นเป็นยังไงคะ
อาขอ
กลิ่นหอม กลิ่นหอม เราใช้อะไรดมน้ำหอมคะ อ่า ใช้จมูกดมน้ำหอม อ่ะตบมือให้พี่ภูมิหน่อย
หอม
คนต่อมา พี่ฟุก พี่ฟุกมาเร็วพี่ฟุก อะไร หันหันหันบอก
เห็น
อะไรคะ
ก้อนหิน
ก้อนหินมันเป็นยังไงคะ ก้อนหิน
แข็ง
แข็ง เราใช้มือจับมันจะรู้สึกแข็งแข็ง พี่ฟุกอันนี้คืออะไรครับ
ก้อนหิน
แข็ง มันเขาเรียกว่าอะไรเนี้ย
แข็ง
ก้อนอะไร
ก้อนหิน
ก้อนหิน อ่า ปรบมือให้พี่ฟุกหน่อย คนต่อมา ใครยังไม่ได้ออกนะ
หนู หนู หนู
อ่ะน้องมีน น้องมีน น้องมีนยังไม่ได้ออกเหรอ มาเร็ว มา มา น้องมีนมาเร็วลูก แตนจำไม่ได้ อ่ะน้องมีนได้อะไรเอ่ย ไม่ น้องมีนออกไปแล้ว ไม่เป็นไร
น้องเลมอน
น้องมีนได้อะไรคะ
เลมอน
เลมอน ภาษาไทยอะไรคะ มะอะไร
มะนาว
มะนาว มะนาวรสชาติเป็นยังไงคะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ๋อ อันนี้แหละที่น้องมีนรอคอย รสชาติเปรี้ยว อ่ะ ติดตรงไหนคะ รสชาติเปรี้ยว
อะไร
ยังเหลือภาพให้คนน่ารักออกมา คนที่เอาขาออกมาไม่น่ารักนะ
หนูไม่มีเก่งมาก
ไม่ได้ออกอีกนะ น้องมีนเก่งมาก ปรบมือให้น้องมีนหน่อ
กูแกหนู
ย โอเค อ่ะคนต่อมา เนเน่มาเร็วเนเน่
ที่ทำไมไม่ที่เต็ม
อะไรเนี่ย น้ำแข็ง น้ำแข็งมันให้ความรู้สึกยังไงถ้าเราไปจับ
เย็นเย็น
เป็นยังไงคะ
เย็นจับมันก็เย็น
เย็น เย็นต้องไปติดตรงไหนนะ
อ๋อ
เย็นต้องไปติดตรงไหนนะ
น้ำหอม
อ่า ปรบมือให้น้องเนเน่หน่อย เก่งมากค่ะ นั่งที่ได้ค่ะ อ่ะคนต่อมา น้องเปรม น้องเปรมมาเลือกสักอันหนึ่งสิ น้องเปรมนั่งมาแล้วน้องเปรม เปรมไม่หือไม่อือเลย อ้าว อันนี้ไม่มีเหรอ นี่เอาอันนี้ไป เขาเรียกว่าอะไร
ฟังเพลง
เขาเรียกวิทยุ
วิทยุ
อ้อ วิทยุติดตรงไหนนะ เราใช้อะไรฟังวิทยุคะ
ไว้ร้องไว้ร้องเพลง
เราใช้หูฟังวิทยุ อ่ะน้องเปรมติดตรงๆเลยน้องเปรม อ่ะตบมือให้น้องเปรมหน่อย เก่งมาก น้องเปรมนั่งค่ะ คนต่อมาน้องน็อต น้องน็อต อะไรอะ ทีวีโทรทัศน์ โทรทัศน์อยู่ตรงไหนเอ่ย
ตัวทำ
เราใช้อะไรดูโทรทัศน์คะ
ตา
เราใช้อะไรคะ
ตา ตา
อะไรนะ
ตา
อ่าใช้ตาดูโทรทัศน์ติดตรงไหนนะ
ไว้ดูทีวี
อ่ะตบมือให้พี่น็อตหน่อย เอาคนถัดมาน้องเกรซ อะไรเอ่ย ยางยางส่งให้เพื่อนดูหันทางนู้นก่อนอะไรคะ ตุ๊กตาหมีตัวเป็นยังไงเอ่ย
ไว้นอน
ตัวนิ่มตัวนุ่ม แข็งไหมตุ๊กตาหมีแข็งไหม
ไม่แข็ง
ไม่แข็งอะตุ๊กตาหมีอยู่ตรงไหนนะ
ไว้อยู่ตรงนู้น
ตรงไหนนะน้องเกรซอะตบมือให้น้องเกรซหน่อยเก่งมากๆเลย
เย้
คนถัดมา กับตัน กับตันมาเร็ว
ดูทำไม่เจออะไรดู
อ๋อเนเน่นั่งสวยๆแล้วค่ะเนเน่ค่ะ
เอ้ยเอ้ย
อะไรคะ
มันบินไปไหน
นก นกมันส่งเสียงยังไง จิ๊บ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 เราใช้อะไรฟังเสียงนก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใช้อะไรฟัง
เสียง
ใช้หูฟัง ติดตรงไหนนะนกอะตบมือให้กับตันหน่อ
เย้
ย นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงพี่น็อตตรงหรือยัง ตรงยังคะ
ตรงแล้ว
อะตรงแล้วนอนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เอามือแตะหู
ไปบะ
แตะตา จมูก คิ้ว อ่ะคนต่อมาน้องเอม ชาเอมมาเลือกแล้วชาเอม อะไรเอ่ย
ดอกไม้
ดอกไม้มันเป็นยังไง
หอ
ดอกไม้มันหอม ติดตรงไหนนะดอกไม้หอมๆเนี่ย เอาตบมือให้ชาเอมหน่อย อุ๊ย เหลือรูปสุดท้าย
หนู
เหลือรูปสุดท้าย
จะเอา
หนูจะเอาเหรอคะ มาอ่ะน้องพอเพียงมา น้องพอเพียงมา อะไรนะ
อะไร
เนเน่ไปไหนจ๊ะเนเน่
เนเน่จะเอาอะไรอ่ะ
อะไรคะ
เนเน่จะเอาอะไรตีกลอง
เอมค่ะ เอมค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย
ตีกลอง
กลอง เวลาเราตีกลองมันจะมีอะไรคะ
ตี
มีเสียง เสียง เมื่อมีเสียงแล้วเราใช้อะไรฟังเสียงคะ
ไว้ฟัง
อ๋อใช้หูฟังเสียงอะติดที่หู เอ้ยติดที่หูแล้วติดตรงไหนนะ
ไม่อะไร
อะตบมือให้พอเพียงหน่อย เก่งมากๆเลย ค่ะเด็กๆ เราก็ติดกันไปครบแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบสิคะ อันนี้อะไรเอ่ย ตา ตามีไว้ทำอะไรคะ
ไม่ดู
อ่าเอาไว้ดู ต่อมาอะไรคะลูก
จมูก
อะไรคะเนี่ยอันเนี้ย
หู
หู หูมีไว้ทำอะไรคะ
หูไว้ฟัง
หูมีไว้ฟังเสียง ต่อมาอะไรคะลูก
จมูก
จมูก จมูกไว้ทำอะไรคะ
ไอ้จมูก
ไว้ดมกลิ่น อ่ะต่อมาอะไรเอ่ย
มือ
มือ มือมีไว้ทำอะไรคะ
ไว้จับขนม
อ่าไว้จับขนม ไว้จับตุ๊กตา เอาไว้สัมผัสสิ่งต่างๆ สุดท้ายแล้วอะไรคะลูก ลิ้น ลิ้นเอาไว้ทำอะไรคะ
มีใบยกชิม
อ่าเอาไว้ชิมรส
ชิมรส
ชิมรสชาติ มีอะไรบ้างเอ่ย ชิมรสชาติอะไรบ้างเอ่ย
ลิ้น
หวาน เค็ม
เปรี้ยว
เปรี้ยว เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย